ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo Z Edition
ผมธรรมนูญมูลทรัพย์ อายุ ห้าสิบแปด ปี มีอาชีพเก็บของเก่าขาย
คุณเน็กปัจจุบันเป็นคนว่างงาน และมีไอเดียส่วนตัวว่าไม่ขอมีภรรยาเด็ดขาด
ตอนอายุยี่สิบผมเคยเห็นเด็ก ป่วย ไม่มีเงินรักษา แล้วเขาก็ตาย
ครับ
แล้วตั้งแต่นั้นมาผมก็ ไม่มองผู้หญิงเลย
อืม
แล้วก็คิดว่า เราจนเนี่ย ถ้าเรามีลูกลูกเราจะป่วยเราไม่มีเงิน เราจะลำบากลูกก็ลำบากเวลาเรียนเขาก็จะไม่ได้เรียนเพราะว่าเราจนตัดใจไปเลย
ก่อนหน้าที่จะตกงานนะคะตอนนั้นทำอะไรครับ
เป็นพนักงานขับรถ ส่งเครื่องก่อสร้างส่งเหล็ก ให้กับบริษัทไทยวัสดุ
ตอนที่เขาเหมือนเหมือนให้ออกจากงานนี่คือน่าจะเป็นช่วงแบบเพราะว่าโควิดอย่างนี้ไหมคะ
ผมป่วยเป็นไทรอยด์ตอนตอนขับรถ
ครับ
ผมหอบผมเหนื่อย
ครับ
ผมเอ๊ะทำไมร่างกายเรามันเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยตอนนานๆเขาอดนอนทำงานหนัก ใจสั่น เหนื่อยง่าย
อืม
น่ากลัว
ขาเลยไม่ค่อยมีแรง
ครับ
หมอบอกว่าเป็น
เป็นไทรอยด์
ไทรอยด์
อ่าคุณคุณตารักษาตัวแล้ว
อืม
ผมก็เลยเขียนใบลาออก
อ๋อแล้วลาออก
เขียนใบลาออกเขาก็บอกว่าทำไมลาออกล่ะผมก็ไม่ได้บอกสาเหตุเขา
ทำไมต้องไม่บอกครับ
คือไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราป่วยเพื่อว่า เราจะไปกลับไปหางานอะไรมันลำบาก
อ๋อ
คนบางครั้ง
กลัวแบบ
ถ้าถ้าบอก
เขาไม่บอก
แล้วเดี๋ยว
ปากอะไรอย่างงี้ว่าคนนี้ออกเพราะว่าเป็นโรคอะไรอย่างงี้
ต่อไปเดี๋ยวเผื่อจะ
เอาแต่ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราขับรถไม่ไหวแล้วเหรอครับ
ใช่เราต้องหยุดพักก่อนสักเดือนสองเดือนเพื่อนอนโรงพยาบาลเงี้ย
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเราดีขึ้นเราจะไปต่อ
อ๋อตอนนั้นตั้งใจว่าเราอยากพักสักแบบสองเดือนอย่างนี้เนาะไม่ได้
ทำไมไม่ขอลาป่วยไปก่อนนะ
จริงๆได้สามวัน
อ๋อครับ
อ๋อลาได้แค่สามวัน
ลาได้สามวัน
ถ้าถ้าเกินสามวันนะเขาจะสามารถจะเซ็นลาให้เราไล่เราออกได้ไง
เอาเหรอ
แต่แต่นี่เป็นอาชีพปลายๆแล้วเนี่ยอาชีพตอนหนุ่มตอนยี่สิบต้นๆเนี่ย
ตอนตอนหนุ่มๆอะเริ่มเลย อายุสิบหกมสามจบมสามอายุสิบหก ไปออกเรื่องตังเกที่จังหวัดประจวบ
เรือตังเก
ออกเรือ
ใช่ไปไปอยู่ตังเก
หาปลา
หาปลากลางทะเล
โอ้กลางทะเลเลย
ซ่าอวนซ่าอวนครับ
สาวอวน
สองครั้งครั้งแล้วประมาณเจ็ดแปดคน
ครับ
ล้อมล้อมล้อม
เรือใหญ่เลยเหรอคะ
ล้อมครั้งเจ็ดคนล้อมพอเห็นฝูงนกอะเราจะพุ่งเข้าไปเลย
นกมันจะมากินปลาแล้ว
ใช่
อ๋อ
แต่ก่อนผมไม่รู้ถามตากงว่าทำไมไปทางนี้ก็บอกนกฝูงเบอร์ใหญ่เลยเดี๋ยวป่าต้องเยอะ
อ๋อ
ตอนนี้เขาล้อมเลย
อ๋อดูนก
ดูนกนกนกฝูงใหญ่ก็ได้ปลาแน่
แล้วไงฮะลงไปปุ๊บ
ก็ ตีวงแล้วคราวนี้ก็ได้ปลาบ้างปลาทูบ้างปลาตัวใหญ่ก็ได้ก็
มาขาย
ก็ขึ้นเรือครับ
ตีวงนึกว่าไต้กงจับนกตลกเลยนะ <laughs> นกมัน
ตี
เขาจับปลา
ฝูงใหญ่ อ๋อ
จับปลา
แล้วจับนก
เวียงแหจับนก
เออ
ตีวงได้ก็คราวนี้ก็ล้อมก็ได้ปลามาก็กินกันในเรือ
อืม
อ๋อ
ที่เหลือก็ขายขาย
อ่า
อ๋อปลาอะไรคะเป็นปลาอะไรคะตอนนั้น
ก็ มีมีมีปลาปลาพวกปลาตัวยาวอ่ะ ผมเรียกไม่ถูกนั่นละปลาทะเลอ่ะ
อืม
อินทรี
หลายอย่างปลาตะมุกแล่มปักแล่มไม่หมด
น้ำดอกไม้
ใช่
อ๋อ
เคยเจอฉลามไหมฮะ
อะ ไม่เจอไม่จะเจอปลาโลมาเคยเจอ
ฉลาม
ปลา
อุ้ยเห
อ๋อ
ลิหมา
รอ
เคยเจอปลาโลมา
ใช่มีจังหวัดประจวบเคยมีปลาโลมา
ที่ออกทะเลเหรอ
ทะเล
อ๋อ
สามที่ตัวนี่มันพุ่งค้างเรือเงี้ยผมเคยเห็น
มันมากินปลาด้วยป่ะที่เราจับอยู่อะ
ปลาโลมา
ใช่ใช่พอเจอฝูงปลา
มันมันมาโดดอยู่ข้างเรือใช่ไหม
โอ
อืม
ใช่ใช่ครับ
้น่ารักเลย
อ๋อแต่ฉลามนี่ไม่เคยเจอ
ฉลามยังไม่เคยเจอ
ฉลามอะไรใหญ่ที่สุดอันนี้พอมีความรู้ไหมฮะ
ฉลาม
พอดีเขาไม่เคยเจอค่ะก็เลยเดี๋ยวข้ามเรื่องเลยดีกว่า
อ๋อไม่ความรู้ใช่ไหมฮะ
อ่า
ก็ตอบ
ฉลามที่ใหญ่ที่สุดน่าจะเป็นเอ่อฉลามรัชมังคลา
ฉลาม
อันนั้นสนามอันนั้นสนาม
ครับผม อ๋อ
เออ
อ่ะต่อต่อเลยฮะไม่เป็นไรต่อเลย
ใช่
แวะมาทำไมเนี่ย
อะไรวะงง
ก็คราวนี้ก็กินกันในเรืออะไรก็กินปลาในเรือกุ้ง
เหนื่อย
ครับ
ปลาในเรือกลางคืนก็นอนกลางทะเลก็ขี้เตือ
นอนกลางทะเล
ถ้าน้ำจืดไม่ไม่มีน้ำจืดก็ใช้ล้างน้ำอย่างเดียวพอใส่ถังไป
อืม
อืม
ไม่มีน้ำอาบก็อาบน้ำทะเลกัน
ทำอยู่นานไหม
คนเรือเนาะ
นอนทะเลอ่ะ
ทำอยู่สามเดือน
อ่ะ
อืม
ก็มือก็แตกมือแตกหมดละ
อ๋อสาวสาวเชือก
ข้าวอ้วน
เอา
ใช้มือจะแตกหมดละสามเดือน
ไม่นานเลยนะสามเดือนแป๊บเดียวเอง
ไม่ใส่ถุงมือกันนะฮะ
อะมันเอาไม่อยู่ครับความหนักแล้วก็ตัวนี้จะดำเมี่ยมเลย
เหรอ
เมาขึ้นไหมมีไหมเมาขึ้น
แต่ว่า เมาเมาไม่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 เมาสามสามสี่วันแล้วก็ไปไปก็ชิน
เมาด้วย อ๋อ
รายได้เป็นไงสามเดือนนี้
สามเดือน
สามเดือนก็ได้ตังค์ก็กลับบ้านกลับหาพ่อแม่ที่เมืองกาญ
เท่าไหร่ตอนนั้นสามเดือนได้เท่าไหร่คะ
ก็สมัยก่อนนะร้อยก็ดีใจแล้ววันละร้อยนะ
อ๋อวันละร้อยก็คูณไปสามเดือน
วันละร้อยนี่ก็ดีใจแล้ว ใช่ คราวนี้เขาคิดตังค์ให้สิบกว่าวันแล้วที่คิดตังค์ให้ค่ายป่าก็มารวมๆก็คิดตังค์ให้เงี้ย
อืม
แต่งานเหนื่อยเนอะสาวเชือกมือแตก
ใช่ก็นั่งรถไฟกลับเมืองกาญ
อ่า
คราวนี้ก็ หางานตามเมืองกาญก็ มา ล้างจานที่โรงแรมเรเวอร์แควร์สามเดือน
อืม
ริเวอร์แควร์ใช่ไหมฮะ
ใช่โรงแรมเรเวอร์แควร์ล้าง
อ๋อโรงแรมใหญ่
อ่า
จานทำความสะอาดสามเดือน คราวนี้ อ่าคนทำเบเกอรี่เขาสงสารหรือไงไม่รู้เขาเรียกผมไปสอนสอนเบเกอรี่
อ๋อให้ทำเบเกอรี่
เอ้าเหรอ
โอ
เป็นเชฟ
้
แล้วได้ทำไหมฮะ
เออ ทำ
อืม
อุ้ย
เขาก็สอนเค้กโดนัทคุกกี้อะไรสอนหมดพายเพยก็สอนหมด
อืม
งั้นพี่ก็ทำเป็นสิ
ใช่คราวนี้ผมก็ได้วิชาจะเข้าเขาก็ใส่มาเรื่อยเลย คนพัทยาเข้าใจดี
เออ
อ๋อ
เขาก็สอนผมสอนผมทำมาอยู่ห้าปี ช่วงสองปีอะคือหัวหน้าผมอะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้ไปเป็นหัวหน้าแทนแต่เขาจะไปอยู่พัทยาเขาได้อยู่ที่โรงแรมพัทยาแล้ว
อ่า
อ
ได้งานใหืม่
ม
แล้วแล้วก็
จะได้ขึ้นเป็นหัวหน้า
แล้วก็เขาให้หาลูกน้องมาช่วยช่วยช่วยผมอย่างเงี้ย
อืม
อ่าแล้วเขาก็ไปพัทยา
อืม
ผมก็เลย ปล่อยคนเดียวที่เขาปล่อยซ่อนในห้องผมก็ปล่อยแล้วปล่อยวิชาไปอ่ะ ไปในลูกน้องมาไม่ก็เป็นลูกมือก็ช่วยผมก็อยู่ได้ห้าปี
ก็อยู่ยาวเลย
ใช่
ค่ะ แล้วไงต่อคะ
แล้วก็มาเข้า เน็ตเบเกอรี่ที่ ถนนติวานนท์
อืม
ครับ
ผมอ่านหนังสือพิมพ์เจอสมัครตอนนั้นก็ ต้องการเบเกอรี่ด้วยผมก็เลยมาทำงานที่ เน็ตเบเกอรี่
อืม
อืม
ถนนติวานนท์อ่ะ
ก็เดินสายเชฟเลย เป็นเชฟเบเกอรี่มาเลยขนมมาเลย
ใช่คราวนี้ก็ คราวนี้ก็ทำเบเกอรี่อยู่ข้าวพริกข้าวเกลือเสียใจก็สมองเสื่อมตอนหลังก็เป็นอัมพาต
อุ้ย
ล้มไปเป็นรปภเพราะว่าเราแบกห้ามไม่ไหวแล้ว
เออ
ควงกะอีกสามสิบหกชั่วโมงได้ตังค์เยอะ
อืม
อยากได้ตังค์
ครับ
ทีเด็ดลูกหนี้
แล้วไปไปไปเป็นพนักงานขับรถได้ยังไงอ่ะพี่เน็ก
กรมการขนส่งจตุจักร
อืม
อ่า
เขาเขาสอนคนขับรถใครอยากขับรถตู้เป็นรถบรรทุกเป็นรถบัสเป็นอะไรพวกเนี้ย คราวนี้ผมเป็นรถกระบะแล้ว
อืม
อืม
ผมเป็นรถกระบะแล้วผมก็เลยไปหัดขับรถบัสรถหกล้อรถตู้อะไรพวกเนี้ย
เอ้า
ไม่ตอนนั้นทำ
แต่ว่าตอน
เพื่อ
ทำเบเกอ
นั้นก็ทำ
เพื่อ
รี่อยู่เปล่าทำเบเกอรี่อยู่เปล่า
เบเกอรี่ดีๆอยู่เปล่า
เพื่อจะเปลี่ยนอาชีพไงเพราะว่า
ทำหมดเลย
เพื่อจะเปลี่ยนอาชีพ
ทำ ทำไมอะเบื่อหรือไงฮะ
เอาจะเปลี่ยนทำไมอ่ะ
ใช่มันมันหลายปีแล้วเราเงินมันไม่ขึ้น
อ๋อ
ไม่ขึ้นเงินไม่ไม่ขึ้น
พอพอเราพอเราเราสอนคนอื่นเก่งนะเขาจะเริ่มปัดแล้วแหละเขาจะบายเบี่ยงเราจะเข้าขึ้นเขาจะดึงลูกน้องขึ้นว่าแทน
เอ้า
เราเราก็เราก็เข้าขึ้นไม่ได้เลยเราก็ต้องย้ายที่เป็นอย่างเงี้ยผมก็เลยไปเปลี่ยนเราเปลี่ยนอาชีพดูขับรถดู
หรอ
อ่า ก็พอขับรถได้ก็ เขาก็ออกใบขับขี่รถบรรทุกให้
อืม
ก็มีที่ไทยบรรทุกเปิดรับสมัครคนขับรถบรรทุก ผมก็เลยเอาใบพาดอบรม ไปให้ไปไปสมัครสมัครงานเขาก็
โอ้ แล้วได้เงินดีกว่าเป็นทำทำ
หมื่นหมื่นสี่หมื่นสี่
อืม
มันก็พอๆกับเบเกอรี่แต่ผมชอบเที่ยวด้วยตอนนั้นอะ
อ๋อได้เที่ยวนะ
ใช่ได้ไปจังหวัดนู้น
ได้
บางทีเช้ากินข้าวเมืองกาญ
เออ
เที่ยงไปกินข้าวสุพรรณ
อ๋อ
อ๋อ
เย็นไปกินข้าวสยก
โอ้โ
ช
นอน
ห
อบชอบ
กลางข้าว
อ่า
ชอบอยากกินข้าวหลายที่
นอน
คือ
หลายวันเดียวกินสามทีอย่างเงี้ย
ชอบเดินทาง
อ๋อชอบ
เออ
ชอบเที่ยว
เที่ยว
ชอบชอบ
ชอบเดินทาง
บางทีก็ไปขางมันเข้าอย่างเงี้ย พอร่างกายป่วยก็ไม่ไหวก็มา มาลาออกลาออกคราวนี้แม่
อืม
แม่ตอนนั้นผมก็มีตังค์แม่ก็มีทอง
ตอนนั้นมีเงินเก็บอยู่
มีทองก็ไปตลาดคนเดียว
อืม
โจร มอมยา ตอนนั้นผมทำงานอยู่โรงแรมนิวแควแม่แม่ก็มีทองผมก็มีเงินเก็บตอนนั้นนะแม่ไปตลาดคนเดียวโดนโจรมอมยาป้ายาแกก็สลึมสลือถอดทองให้ให้โจรไปแล้วก็เอาไปทิ้งในตลาดเอาแม่ไปทิ้งในตลาดคราวนี้ตำรวจโทรมาที่บ้านตอนนั้นน่ะก็เลยไปแจ้งความว่ามีคนร้ายชิงทองแม่ไปสามบาท ก็เสียใจก็สมองเสื่อม สมองเสื่อมก็ตอนหลังก็เป็นอัมพาต
อุ้ย
ล้ม ล้ม
อ๋อจากโดนจากโดนโจร
จากจากโดนโจร
จากโดนหมอมยานะเอาทอง
ปล้น
จากโดน
เอฟเฟกต์
ไป
ไปนะ
มอมยา
นั่นนะนะ
ปุ๊บ
เหรอ
โดนแค่นั้นนะนะ
ล้มมาเลยแบบหมายถึงว่า
ล้ม
อู้
สภาพจิตใจสภาพร่างกาย
ใช่
แสดง
ไป
เสียใจ
ว่าแรง
เลย
อืม
เสียใจเผาพริกเผาเกลือ
อ๋อ
ใครเอาทองไปเขาไป
แช่งเลย
ใช่
อืม
เสียใจก็เราก็บอกแม่ทำใจให้มันไปแล้วทองมัน
อืม
มันไม่ได้กลับแล้วเขาเสียใจเขามีเส้นเดียวไง
อ๋อ
เออ
อ๋อ
เส้นเดียวในชีวิตเขาคือสามบาทเส้นนั้นแหละ
สามบาทใช่ไหมฮะ สามบาทใช่ไหม
เขาเสียใจ
เสียใจมาก
แล้วก็ตอนหลังก็เป็นอัมพาตแล้วก็ป้อนข้าวป้อนหนาม
อืม
โอ
อืม
้
อ่ะก็
จนกระทั่งเสีย
ใช่เสียชีวิต
ชีวิตเปลี่ยนเลยอ่ะ
เสียไปแล้วพี่ก็เปลี่ยนเลยเหมือนกัน
เปลี่ยนก็เปลี่ยนอาชีพไปเป็นรปภเพราะว่าเราแบกห้ามไม่ไหวแล้ว
เออ
ปูนเราไม่ให้แล้วเพราะเราหอบไง
เออ
หอบเมื่อย
อ่ะไปเป็นรปภ
เป็นรปภคราวนี้ควงกะอีกสามสิบหกชั่วโมงได้ตังค์เยอะ
อืม
อยากได้ตังค์
ครับ
กี่ชั่วโมงนะฮะ
สามสิบหกชั่วโมง
อ่า
ไม่หลับไม่นอนเลยสามสิบหกชั่วโมงนี้ยืน
สามสิบหกชั่วโมง
ใช่
สามสิบหกชั่วโมง
เบะตลอด
ใช่
ไปนั่งหลับหรือเปล่าวะ
หลับแอบหลับครับต้องมีมั้งครับ
อ่า อ่าต้องมีบ้างนะ
นั่งหลับเหรอ
ต้องมีมั้ง เนี่ย
สามสิบหกชั่วโมงนี้หลับไปกี่ชั่วโมงฮะ
บางทีก็ใส่แว่น
พี่
พอจำได้ไหม
เงี้ย
เน็กมันก็เกินไป
ใส่แว่นเงี้ยแต่ว่า
ใส่แว่นมืดใส่แว่นเลแบน
นี่
ใส่แว่นแต่ว่า
ใส่แว่นในคอตกเลย
ตาตาปิดไปแล้ว
ใส่แว่นดำไว้ไง
แล้วไง
เออใส่แว่นไว้ก็นั่งเงี้ย
นี่พี่มากุ้งก็นั่งหลับอยู่นะ
ครับ
นี่เขาก็เหมือนกัน
ก็ไม่เห็น
จะบ้าแล้วยังไม่หลับ
โอ้ใส่ใส่แว่นใส่แว่นแล้วหลับ
ใส่แว่นแล้วหลับ
แล้วหลับ
แล้วก็นั่งหลับ
แล้วก็นั่งรับอยู่อย่างนั้นแหละบางทีอะ
อ๋อจะใส่แว่นไว้แต่ประคองตัวให้ให้ตรงไว้
ใช่ถ้าตัวนั่งเก้าอี้ให้ตรงอะ
อ๋อก็ดู
นั่งให้ตรง
ในป้อม
ไม่หลับ
ไว้นั่งให้ตรงไว้
ไงนั่งตัวตรง
อ่า
เดินผ่านไปผ่านมาให้เข้าไป
ส่วนประตูก็เปิดโล่งไปเลยใครไม่อยากเข้าก็
อ่า
อ๋อ
เข้าไปอย่างเงี้ย
ไอ้ไม้ยกอัตโนมัติอยู่แล้ว
เออใช่
อ๋ออัตโนมัติเลย
นั่นแหละ
ไม่ประตูยกไว้ตลอด
ไม่ไม่ยกไว้ทิ้งไว้เลย
อ๋อยกทิ้งไว้เลยเชือกผูกไว้เลย
เลย โอ้ย
อ๋อโอเค
เขา
ที่ไหนที่ไหนเนี่ยที่
คือคือเขาลงว่าไม่ไหวเลยเราทนไม่ไหวแล้ว
ที่ไหนที่ไหนคะที่ไหน
โครงการอะไรโครงการอะไร
นะ
เป็นหมู่บ้านเหรอคะหรือเป็นอะไรเป็น
หมู่บ้านก็มีโรงงานก็มี
เออ
ทำ
อ๋อ
หมู่
หลายปี <laughs> สี่สิบกว่าเจ็ดแปดปีอะ
ตกลง ทำจนหมู่บ้านโดนยกเขาเลยต้องออกว่า
สามสิบหกชั่วโมงอะ ควงสามกะไม่
ก็มัน มันไม่ไหวแล้วไง
แล้วเออแล้วควงกะอะไรขนาด
แบ่งใครเลย
สามสิบหกชั่วโมง
นั้นล่ะ
ถ้าถ้าเราไปถ้าเราไปแอบนอนเงี้ยกล้องมันจับนะมัน
ก็
ในในป้อมมันไม่มีรปภนะกล้องมันจับอีก
อ่า
เราต้องนั่งเป็นหุ่นเลยนั่งแข่งอยู่งั้นแหละ
เจ้านายชอบเลยโอ้โหตาไอตาคนนี้นั่งทนดีเหลือเกินไม่หลับไม่นอนเลย
ใช่
นั่งไม่ขยับ
สามสิบหกชั่วโมง
เราไม่ไหวแล้ว
เลย
สามสิบหกชั่วโมง
พอพอเราพอเราได้สักสองสามชั่วโมงอะเราก็ฟื้นไง
โอ้โหเอาการเอางาน
ร่างกายเราก็ฟื้นแล้วก็หลังนั้นตาเดินวนอะไรมั่งอะไรมั่ง
เออ
เออ
ทำตัวเอาเอาตัวไง
อ๋อ
เออได้สักสองสามชั่วโมงเราก็ฟื้น
อืม
เออแล้วยังไงแล้วแล้วทำไมถึงเลิกคะ
นะครับ ตอนตอนตอนล่างอะติดโควิด
อ๋อ
อ๋อ
ติดโควิด
ติดโควิดเลย
ไปตอนนั้นเก็บเงินได้แสนแปดหมื่นบาท
ครับ
อ่าเก็บวันละสองร้อยนะจากวันละสี่ร้อยละ ที่เคยบวชเป็นพระพระเขาสอนว่า ทำร้อยนึงให้เก็บห้าสิบ
อืม
เดี๋ยวจะมีตังค์
เราก็ทำตามนั้น
ถ้า ถ้าจะทำได้สองร้อยก็ให้เก็บร้อยนึง
อืม
ผมก็ทำอย่างนั้นละสามปี
อืม
วันละสี่ร้อย
จนมีเงินเก็บ
เก็บเก็บเก็บสองร้อย
มันมัน มันก็ สองแสนนะมัน สามปีอะ
อืม
อืม
แต่มันเหลือประมาณ
สองแสน
แสนแสนแปดหมื่นบาท
ครับ
อ่า
ตอนผมติดโควิดอ่ะ
อ่า
มาติดโควิดติดโควิดปุ๊บตอนนั้น
ตอนโควิด โทรโทรไปบอกหัวหน้ารปภผมติดโควิดเออมึงไม่ต้องมาเลยพอแล้ว
ออกเลย
อ่าคราวนี้ครับโรงงานเขาก็มีติดกันเนี่ยสี่ห้าคนเนี่ย
อืม
เออคราวนี้เขากักตัวกันใหญ่เลยในโรงงานเพราะว่าเขากลัวจะลามไงตอนนั้นก็เมืองกาญก็เป็นสีแดงแล้ว
อืม อืม อืม
ผมก็เลยไม่ได้นำทำแล้วไง
อ๋อ
อ๋อตอนนั้นก็ลำบากเลยเนาะ
ก็วางวางงานคราวนี้ก็ ถอนเงินมาที่เก็บอะ
ก็ใช้อย่างเดียว
จ่ายอย่างเดียวค่าไฟค่าน้ำค่ากับข้าวอะไรจ่ายอย่างเดียว
เอ๊ะแล้วพอเวลาเราหายแล้วไม่ไปสมัครใหม่เหรอครับ
นะ เขาไม่เอาเลยว่าอยู่มันเลยห้าสิบห้าแล้ว
เอาเหรอ
ครับ
เขาไม่หรอกไม่ใช่เพราะอายุหรอกพี่เน็กเขาไปกอเทปกลับแล้วเขา
เออเห็นนั่งหลับบ่อย
นั่งหลับ
บ้าเขาใส่แว่นแล้วมองไม่เห็น
หยอกหยอกหยอก หยอก
แล้วทุกวันนี้นอนไหนครับ
ผมไปนอนที่วัดเพราะไฟฟ้าโดนตัดสามเดือนแล้ว
โอ้ก็อยู่แบบนี้
และข้าวก็คือของ
ข้าวข้าวข้าวหลวงพ่อ
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเราส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด สามสาม
ทีเด็ดลูกหนี้
คุณเน็กพยายามหางานทำตลอดเวลา
สามปีสี่ปีไปที่จัดหางานจังหวัดไปขึ้นทะเบียนคนว่างงานห้าสิบห้าไปขึ้นทะเบียนห้าสิบหกไปขึ้นทะเบียนห้าสิบเจ็ดไปขึ้นทะเบียนห้าสิบแปดไปขึ้นทะเบียนทุกปีโทรไปคุยมั่งไปสถานที่มันก็ไม่รับ
หลังจากโควิดเนาะหางานกันยากเลยยาก
ยากยากเลยแล้ว
ส่วนมากเป็นเพราะอายุเลยใช่ไหมฮะที่เขาบอก
ใช่ ใช่แล้ว
หลายๆอย่างแหละงานก็น้อยอืม
อายุอายุก็เกินแล้วก็มีโรคไทรอยด์
อืม
อ๋อมีโรคด้วย
มีโรคประจำตัวอีก
แล้วตอนล่างเบาหวานตามมาอีก
อ๋อ
เบาหวานความดันไขมันตามมันช่วงเนี้ย
ตอนนั้นไปสมัครอะไรไปสมัครงานอะไรบ้าง
อืม
มีรปภหมู่บ้านฟาร์มไก่อะไรพวกนี้ไปหมด ในเมืองกาญน่ะ
แถวเมืองกาญ
มันหางานยากช่วงโควิดมัน
ไปหมด
เพราะช่วงนั้นมันไม่มีใครจ้างมี
ไม่มี
ทีนี้ก็ว่างว่าง
แต่ปลด
หลัง
ยาวมาเลยเงินเก็บก็ร่อยหรอไป
ยาว ร้อยล่อหมด
ไม่หรอแล้ว
หมดไปแล้วก็เอาคุณพ่อมาเลี้ยงด้วยใช่ไหมคะมาดู
ต้องดูแลพ่อด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่พอพี่สาวเป็นมะเร็งตายก็
เออ
ฮะเขาก็ส่งมาให้ผม
ตอนแรกพี่สาวดูอยู่ใช่ไหม
ใช่พี่สาวอยู่ดูดูดูอยู่
เออ ตอนนี้ก็ดูแลคุณพ่อด้วย
ครับ
ใช่ ดูแลพออยู่ตั้งอายุเท่าไหร่
เก้าสิบกว่าแล้ว
แปดสิบแปดสิบมาหาผมก็
อ๋อตั้งแต่
สิบสองปี
อืมสิบสองปีแล้ว
สิบสองปี ก็นั้นก็พี่สาวดูอยู่พอดีพี่สาวป่วยเป็นมะ
อ่า
อืมอืม
เร็ง
อ่ะ
คุณเน็กหกสิบหรือยังเนี่ย
อ๋อผมห้าสิบแปดปีหกเดือนครับ
ห้าสิบแปดปีหกเดือนทีนี้ก็เลยว่างงานยาวเลยพี่เน็ก
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ยาวครับ
ค่ะตอนนี้ก็ยังยังว่างอยู่ถูกไหมคะเก็บเหมือนเก็บขวดเก็บของเก่าขายแบบนั้น
ครับ ใช่ครับพอเก็บของเก่าบอกว่าในบ้านเก็บหมดแล้ว
อืม
ฮะ
เก็บในบ้านน่ะเสาโทรทัศน์ก็
ขายหมดแล้วเก็บขายหมดแล้ว
เห็นเสาโทรทัศน์ก็มองเอาถ้าสองร้อยก็เอา เปิดตู้เย็นมันเสียแล้วก็ทอดปลักเขาก็ สองร้อยให้สองร้อยเอาสองร้อยก็เอา
อืม
ตู้เย็นในบ้านเราอะนะ
เงินนะสองร้อย
ใช่ไหมฮะตู้เย็นในบ้านเราอะ
ให้สองร้อย ใช่
ก็มันเสียแล้วเอา
ขายไปสองร้อย
เสีย
ไปเลย
เหรอ
โทรทัศน์สามสิบบาทเอา
ฮะ
อืม
ฮะโทรทัศน์สามสิบบาท
โทรทัศน์เปิดติด
ใช่
โทรทัศน์
ไหมเปิดติดไหม
เสียเสีย
ส่วนใหญ่เขาเอาไปแล้วเขาต้องไปแยกไง
ไอ้โทรทัศน์ตู้อะ
ไปไป
เขาต้องไปแยกเอา
เป็นตู้อ่ะเป็นตู้อ่ะ
ตู้สมัย
เอาพวกทองเหลืองเอาพวกเส้นพวกสายไฟอะไรเขา
นั่นแหละ
ตู้เย็นสองร้อย
ต้องแยก
เมื่อเมื่องานก็ต้องไปงัดเอง
บาท
ใช่
อ๋อ
ใช่เมื่อ
แล้วพระเห็นบอกกับพระไปปล่อยด้วยนะ
พระพระเก้าก็ไปปล่อยที่โรงจำนำ
อืม
พระเลี้ยมพอซ้อยมันไปตั้งนานเลยมันเริ่มจะพระเลี้ยม
อ๋อเลยแต่พระ
พระพระก็ผมผมผมท่ามาตอนนั้นเจ็ดพันกว่า
อืม
เช่ามาเจ็ดพัน
เออมีพระทองด้วยแล้วก็พระด้วยเขาเขาเจ็บผมว่าไม่ต่ำกว่าเจ็ดพันกว่าผมไปไปที่โรงจำนำเขาบอก
เป็นไง
ให้สี่พันห้าถ้าเราไม่เอาเราก็ไม่มีตังค์กินแล้ว
เออให้เท่าไหร่ก็เอาหมด
เราก็เอาเอาเอาครับ
ก็ต้องเอา
อืม
แล้วทุกวันนี้นอนไหนครับ
อ่ะ อ่ะผมผมกลางคืนละผมไปนอนที่วัดเพราะไฟฟ้าโดนตัดสามเดือนแล้ว
เอาแล้วพ่อพ่อนอนที่ไหนอะ
แต่แต่พอก็มีมุงกลางนะผมไม่มีมุงนะ
นั่นนี่นอนที่วัดด้วยกันเหรอครับ
ไม่พ่ออยู่บ้าน
พอไปไม่ไหว
พ่ออยู่บ้าน
อยู่บ้านแต่ผมก็จะมาดูนะผมผมก็จะมาดูนะบางทีตีทราบตีซี่อะไรผมก็มาดูพออยู่ใกล้กันในวัด
อืม อ๋ออยู่ใกล้กันอ๋อ
อ๋อ
อ้าวแล้วทำไมไม่นอนบ้านล่ะครับ
ยุงร้อนแล้วผมหอบนะพอเวลาร้อนมากๆผมจะหอบ
ไม่มีมุ้งมุ้งให้พ่อ
อากาศร้อนมาก
เอาแล้วที่วัดไม่มียุงเหรอ
เออวัดไม่มียุงเหรอ
ๆวัดมีพัดลม
อ๋อมี
ว่า
วัดมี
พัดลม
มันพัดลมใหญ่มุ่น
พัดลม
เออเปิดพัดลมใหญ่
แล้วก็จะมี
อ๋อมีพัดลมของวัด
แล้วก็จะมีคนจรคนเละพวกพ่อขาเละอ่ะ
อ่า
ก็คือนอนด้วยกันตรงนั้นน่ะ
มีเพื่อนเยอะ
นอน
จากศาลาเขาจะมาจอดนอนกัน
อ๋อ
บางทีเขาขับรถผ่านเมืองกาญสุพรรณเงี้ยเขาจะมาจอดนอนกันที่ศาลาวัดเนี่ย
อ๋อ
อันนี้คือท่านท่านเจ้าอาวาสท่านอนุญาตให้นอนได้ใช่ไหมฮะ
ใช่อนุญาตครับ
อ๋อโอเค
อ่า
นอนแล้วก็เช้าก็
สาวก็ไป
ไปแยก
อาหารพระ
แยกย้ายกันครับ
ย้าย อืม
ใช่ไหม
ห้องห้องน้ำห้องท่ามีให้ให้ใช้เสร็จ
มีมีครับแล้วคราวนี้อ่าอย่างโทรศัพท์เนี่ยลองชาร์จแบตผมก็อาศัยวัดนั่นแหละแล้ว
อืม
อืม
ก็บอกหลวงพ่อ
อืม
เดี๋ยวผมเอาข้าวมาหุงนะครับบอกเอาโยมโยมได้ได้บอกบอกไฟโดนตัดมาสามเดือนแล้วอ่า
อืม
อืม
อ่า
โอ้ก็อยู่แบบนี้
และข้าวก็คือขอ
ข้าวข้าวข้าวหลวงพ่ออ่ะ
ก็คือของหลวงพ่อเลย
บอกบอก ครับ
สามมื้อเลยไหมหรือว่ายังไง
อ่าได้สองมือเพราะมือเย็นมันจะบูด
สามมื้อไม่ได้เย็นพระไม่ทาน
อ๋อมื้อเย็นบูด
บูดครับเอา
เราก็เลยกินสองมื้อไปในตัวเลย
ใช่เอาเอาไปมากไม่ได้บูด
อืมอืม
แล้วแก๊สก็ไม่มีแก๊สไม่มีอุ่นบูด
ครับ ไม่มีอุ่นด้วย
เฮ้อ
ก็แค่เช้ากับกลางวัน
เช้าเช้าวัน
อืมกินข้าวเหมือนพระเลยตามพระ
แล้วแล้วเราช่วยงานอะไรที่วัดบ้างไหมฮะ
กวาดกวาดไอ้
กอจะลา
ใบโพธิ์อะมันร่วงบ่อย
อืม
เยอะ
ต้นโพ
ไปหน้าเลยละใบโพธิ์อะ ต้นไม้เยอะครับ
ตอนพระบิณฑบาตตอนเช้าได้
ไป
ครับบิณฑบาตแต่เช้าอะ
ช่วยไหม
สวยครับ
ไปหิ้ว
อยู่วัดอย่างเงี้ยไม่บวชไปเลยอะฮะ
เคยเคยเคยท่ามันท่านบอกบวชได้ไม่มีตังค์บวชได้จะบวชให้
อ่า
อ่าแบบจะบวชผสมชาวบ้านมาแล้วก็รวมเข้าไปเลย
อ่า
อ่าแต่นี่ว่าเราห่วงพ่อไงเก้าสิบสอง
ได้พ่อยังอยู่
ถ้าถ้าเราทิ้งพ่อไปอ่ะ
อ๋อ
อ่าพออด
ไม่ได้
พออดเราสวดมนต์ไม่มีความสุขแล้ว
อืม
เรื่องราวชีวิตกำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่เวลาหมดลงเสียแล้วมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
ติดค่าไฟสามเดือนเขาบอกลุงผมยกหม้อนะลุงไม่จ่ายสามเดือนแล้วบอกยกเลยครับยกเลยครับแล้วก็ว่า
สามเดือนเนี้ย
เขามีแต่ไม่ให้ยกอันนี้บอกไปเลยครับไปเลย
ไปเลยไป
ไม่ได้อะ
ค่าอะไรอีกค่าอะไรอีก
คือถ้าจะเปรียบกับคนอื่นแล้วเนี่ยชีวิตนั่นเน็กเนี่ยลอยลำสบายๆ
ผมว่านันเน็ก ใช้ชีวิตคุ้มนะเป็นผู้ชายที่ใช้ชีวิตคุ้มมาก นันเน็กอย่าตายก่อนพ่อเป็นอันขาดเลย เตือนตัวเองเลยนะอย่าตายก่อนพ่อต้องให้พ่อตายก่อน
ใช่